ช็อกบอลจากขนมปังแผ่นติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ะ นำขนมปังแผ่นมา 6 แผ่นใช้หัวท้ายขนมปังได้นะคะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆพักไว้ก่อน จากนั้นนำผงโกโก้ นมสด กลิ่นวานิลา นมข้นหวานใส่ลงไป นำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งผงโกโก้ละลายหมดและส่วนผสมเริ่มเดือด ใส่ขนมปังที่ฉีกไว้ลงไป ผัดผัดผัดจนกระทั่งแห้ง ใครไม่มีผงโกโก้ดูวิธีทำแบบใช้ผงไมโลได้ในคลิปเต็มนะคะ หลังจากผัดส่วนผสมจนแห้งดีแล้ว ตักใส่ชามพักไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ เมื่อเย็นสนิทดีแล้วนะ ก็แบ่งเป็นก้อน บีบบีบบีบให้แน่นแล้วคลึงให้กลม 1 สูตรจะสามารถทำได้ทั้งหมด 13 ชิ้นค่ะ นำช็อกโค้ทติ้งหรือช็อกคอมพาวมาละลาย ถ้าให้อร่อยกว่าก็ใช้ช็อกคอมพาวนะคะ แต่ถ้าจะให้ละลายยากหน่อยให้ใช้เป็นช็อกโค้ทติ้ง เมื่อละลายเสร็จแล้วนำขนมใส่ลงไปนะคะ เคลือบขนมให้ทั่ว วางบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ ตกแต่งตามชอบ แช่เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวแล้วก็กินได้เลยค่ะ